เอากราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเบิดสุคู่ทุกคนนะ วันนี้ฉันก็ อยู่กับเจ้ารถใหม่ปานเจริญ การช่างสองพัน ยี่สิบห้านะ วันนี้ฉันก็ พามาเกี่ยวข้าวเหนียวดอ ภาษาเข้าโรงเรียนไม่รู้ว่ามันเรียกว่าข้าวกอขออะไร แต่ว่ามันเป็นข้าวเหนียวดอนะ เอา สำหรับคลิปนี้ ก็ เริ่มทำการแสดงเป็น เจ้าที่สอง สำหรับ ตอนนี้ก็กำลังกางอุ้มนะ ไม่จะกองเลื่อมยุบยุบมา วันนี้ก็ลงที่ โอ้โห เอาเริ่มทำการแสดงโอ้ยจัมโบ้หัวสั้นจีดีต้องให้หน้าแหละครับ เปิดปากแรกแหกมัน อ่ะทึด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  โอ้โห โอ้ห่วงดีเลยครับ เอาเหนียวดอ ซื้อมันเขาเอิ้นเขาอีหยังพอ ซื้อเขาโรงเรียนมันไหม
บางคนก็ว่าเขาผู้พาดบางคนก็ว่าเขาหอมเจ้าฝน
โอ้ โอ้ห่วงงามอยู่ ไปรวยไปเรื่อยดีครับ
เราอย่างนั้นแหละคนเบาคนที่การคนว่าผู้ฟ้าคนว่าหอมกันสวนคนเก่า
อ่ะเดี๋ยวพาไป จวดเบิง อ้าวสอบถามมาแล้วซื้อเขาโรงเรียนมันแบบว่าเป็นทางการนี่บ่จักครับ แต่ว่า ทั้งนี้เขาเอิ้นเขา หอมสกลหรือว่า บางคนก็เอิ้นเขาผู้พ่าน เอ้ามีสองซื้อสองใส่ แต่ว่าซื้อเขาโรงเรียนนี่บ่หันรับทราบเลยครับเด้อว่า เขาเอิ้นเขาอีหยังนะ บ้านผมเอิ้นเขาเจ้าดอนโอ้เขาเหนียวดอนแล้วเนี่ยมันถอกกวนเนาะ เขาสิบห้านั่นบ้านผมเอิ้น เขาเจ้าดอ แต่ว่าซื้อ แบบซื้อสายพันธุ์มันก็บ่จัก ประมาณนี้นะนะครับ สำหรับ สายพันธุ์เขาก็ มีดากได้สายพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เขาเหนียวดอเขาเจ้าดอเขานั่นเขานี่ หลายอันพันอย่างโอ้แต่ว่าห่วงดีแห้งนะครับ บ่ขี้ให้บ่ขี้ให้นะครับ เขาเจ้านี่ บอกเลยว่า เอาการเติบ ห่วงดี เอาขั้นนี้ บ่มีชอบ บ่มีชอบล่ม ส่วนใหญ่ปานเจริญผมบ่ค่อยเห็นเพิ่นใส่นะครับ ขนาด มันอาจจะจุกจิก หรือเปล่า บ่มั่นใจเอ้าบ่ก้าวล่วงนะครับแล้วแต่ผู้มัก แต่กี้เห็นเพิ่นใส่เป็นปันหน้าคอม กะอยากใส่ไปใส่เอาเอง ผู้ใดมักแล้วแต่ นะครับ โอ้แต่ว่าเขาห่วงดีแห้งครับ ผสมก็เป็นเขาดอได้ห่วง เอ้ย หนาทีบแล้ว เออแล้วดึง control ได้ใจคอยดีเด้ จังหวะเราอยู่ฟังได้ เออเฮ้ยพูดล่ะ เราซับโหดอีดียังวะ นี่ล่ะสไตล์วัยรุ่นต้อง เออห่วงดีครับเลย จังหวะเราบิด เอาการของเราอยู่ จ้าควนเกี่ยวงอนตัวตัวเลยเว้ย มาสร้างเอามันออกมาใส่ ล้วนกับล้วน ไม่กันสั้นก็ได้